กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะโค้ชนิ้งขาเมื่อกี้นี้ค้างกันเอาไว้ที่วงจรของผิวใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
เมื่อกี้บอกไปว่ามีข้อแรกแล้วก็คือการล้างหน้าแล้วอีก
ค่ะ ล้างหน้าใช
อืม่
2ข้อนี่ค่ะคืออะไรคะ
โอเคค่ะก็เป็นในเรื่องของการล้างหน้าที่ดีนะคะถูกต้องนะคะผิวเราก็จะได้รับการคุ้มครองนะคะเรียกว่าคุ้มครองเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ขั้นตอนที่2นะคะเวลาเราล้างหน้าแล้วเรียบร้อยรูขุมขนเราก็เปิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็เหมือนกับวันนี้เราทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านเรียบร้อยถ้าเราไม่ปิดประตูนะคะฝุ่นเข้าไหมคะ
อืม
อืมค่ะ
เข้าแน่นอนเลย
แน่นอน
ค่ะ
เข้าแล้วอุดตันทันทีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอันดับที่2ต่อมาก็คือใช้โทนเนอร์
โอ้ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะโทนเนอร์จะช่วยในเรื่องของการปิดรูขุมขน
ครับ
แล้วก็ปรับสภาพผิวให้เราพร้อมที่จะได้รับการบำรุงอย่างเต็ม
อืม
โอ
ที่
ถือเป็นการกระชับรูขุมขนด้วยใช่
้
ใช่ใครที่มี
ไหมคะอาค่ะ
อืม
ปัญหารูขุมขนกว้างรูขุมขนกว้างนี่แหละค่ะหนึ่งในปัญหาที่
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป
แล้วเรามีวิธีการเลือกโทนเนอร์ยังไงอะคะบางคนบอกว่าไม่ชอบแบบกลิ่นแอลกอฮอล์ส่วนมากโทนเนอร์ก็จะใส่
ถูกต้อง
อืม
แอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยใช่เลยการเลือกโทนเนอร์ที่ดีก็อย่างที่บอกถ้าวงจรที่ดีก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ถ้า
อืม
อ๋
วงจรที่เสีย
อืมอืมอืม
อ
นั่นก็คือมีแอลกอฮอล์
อ
อา
ผสมอยู่
ื
โอเค
วิธี
มโทน
งั้นเราต้อง
การ
เนอร์โทน
เลือก
ใช่อย่างที่น้อง
เนอร์โอเค
ค่ะ
พีทบอกเลยตรวจง่ายๆเช็คง่ายๆนะคะดมกลิ่นดูหรือจุด
ครับ อืม
อ๋อ
ไฟเอาค่ะ
อ๋อเหรอ
อุ๊ย
โอ้โห
ฮะโอ้นี่
เขาจะมีสลากไหมเขาจะบอกป้ายไหมคะว่าให้เราวิธีการเลือกยังไงว่ามีแอลกอฮอล์
จุดไฟกันได้เลยทีเดียว
ปกติแล้วเขาก็คงจะไม่บอกหรอกนะคะเพราะว่า
หรือไม่
อืม
จริงๆอ่ะ
อ๋อ
แอลกอฮอล์เวลาโดนที่หน้าน่าจะรู้สึกเย็นๆนะคะคนก็จะรู้สึกว่าดี
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าติดไฟอ่ะแล้วมาอยู่ที่หน้าเราดีไหมคะ
อืม อืมไม่
โอ
ไม่ดีเลย
ดีแน่นอนไม่ดี้แน่นอนแม่วันนี้
ใช่
ไม่กล้า
ผม
เลย
คิด
ได้ศัพท์มาสองคำละเมื่อกี้ล้างหน้าก็จะมี
อืม
pH 5.5
5.5ใช่
ใช
นะครับ
ค่ะ
แล้วนี่ก็จะมีโทนเนอร์ต้องไม่
่
non แอลกอฮอล์ใช่
แอลกอฮอล์โอ้
นอน
แล้ว
อืมเห็นไหมได้ความรู้
แอลกอฮอล์
ดีได้ความรู้ไม่เคยทราบมา
นะ ไม่เคย
แล้ว
ก่อนเลย
ได้ยินเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ค่ะ
เออ
แล้วค่ะ
แล้ววงจรที่3นี้คืออะไรคะ
โอเค วงจรที่3นะคะเป็นวงจรที่จริงๆแล้วน้องพีทนะคะโค้ชเกลหรือโค้ชภากรก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นคือการบำรุงนั่นเองค่ะ
อืม อืม
อืม
อาโอเค
มีบ้างมีบ้างผมมีบ้าง
ใช่แต่บำรุงเนี่ยแบ่งเป็นหลายๆอย่าง
ฮะ
อือฮึค่ะ
ยังแบ่งอีกเหรอครับ
เคยแน่นอนสิคะจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง
โอ้โห
อื
ไม่เคยรู้ก็อย่างนี้
ม
ไม่เคยทราบไม่เคย
แหละค่ะ
ค่ะ
ทราบ
นะคะก็แบ่งเป็นในเรื่องเกี่ยวกับบำรุงเพื่อป้องกัน
ครับ
อา
นะคะเพื่อป้องกันปัญหาผิว
อื
ริ้วรอย
ม
ใช่ถูกต้องปัญหา
อืมค่ะ
อืมอืม
ผิวเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฝ้ากระนะคะจุดด่างดำรอยสิว
อื
ค่ะ
โอ้มากมาย
มอืม
อืมโอเคค่ะ
นะคะ อันนั้นก็จะเป็นบำรุงเพื่อแก้ไขปัญหาผิว
ครับ
ค่ะ
นะคะกับแน่นอนที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วป้องกันดีกว่าแก้ปัญหาไหมคะ
อืมดีแน่นอน
นะคะ
จริง
ดีแน่นอน
เพราะฉะนั้นก็จะ
จริงด้วยใช่ค่ะ
ครับ
เป็นการ บำรุงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาผิว
ค่ะ
อื
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ 3ขั้นตอนวงจรที่สำคัญ
ม ครับ
เท่านี้ถ้าเกิดว่าเราทำครบ3ขั้นตอนเราก็เลือกตามที่โค้ชนิ้งบอกก็จะมีผิวที่ดูมีออร่าขึ้นมาแล้ว
ใช่ค่ะ ออร่าสวยงาม
อืมเป็น
ไหม
หล่อ
พื้น
ขออีกทีผม
เหลา
ฐาน
ทวนอีกทีได้ไหมครับในฐานะที่ผู้ชาย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
อย่างผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีหนึ่งล้างหน้า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะสองใช้โทนเนอร์ที่
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่แอลกอฮอล์ด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ค่ะ
และสามก็คือใช้ครีมบำรุงผิว
บำรุงผิวใช่
ที่เน้นไปทางด้านการป้องกัน
อืม
ป้องกันหรือว่าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับแก้ไขปัญหาผิวแต่ที่สำคัญนะคะเมื่อกี้นิ้งลืมพูดนะคะคนใช้บำรุงผิวให้เราดูกันง่ายๆนะคะ
เป็นหลัก ครับ อือฮึ
คนอายุ 50-60 เนี่ยอายุมากขึ้นก็มีรอยเหี่ยวย่นเป็นปกติแต่ไม่
ครับ อืม
อืม
ค่อยมีฝ้าไม่มีกระ
ใช่
อ่า
แต่ทำไมบางคนรอยเหี่ยวย่นเยอะแล้วมีฝ้ามีกระเยอะ
เอาละค่ะ
อ๋อ
เพราะ
นั่นไง
อืม
เดี๋ยวนะคะเพราะครีมบำรุงผิวมีสูตรน้ำมันกับสูตรน้ำค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเป็นสูตรน้ำมันเจอ
โอเค
อ่าฮะ
แดดเกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำมันเจอแดดก็ร้อนสิครับ
ก็ร้อนค่ะฝ้ากระเกิดขึ้น
อ่
อืม
ไงคะ
ไม่เข้าใจเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
าอ๋อเข้าใจไหม <laughs> ขอบคุณมาก
นั่นไง
เออ
อยากเข้าใจมากกว่า
ที่ชม
ค่ะเข้าใจเร็ว
นี้ไหมคะ
โอ
มากขึ้นนะคะ
อยากเข้าใจมากกว่านี้ไหมคะอาจารย์
้ อยากฮะอยากครับ
อยากค่ะอยาก
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเอาตัวอย่างมาสักหนึ่งคนไหมคะเพื่อที่จะมาแบบสาธิตวิธีการ
อืม อ่า
ได้เลยค่ะ
ดูแลผิวเบื้องต้น
อ๋ออ๋อเพราะรายการเราเนี่ยต้องเป็นการปรับลุค
ยินดีค่ะยินดี
ใช
โดยโค้ชเกลเนี่ย่พื้นฐานแล้วคือปรับภาพลักษณ์เนาะ
คือต้องให้เห็นผลลัพธ์ได้เลยในรายการ
โอ
เราจะเห็นผลลัพธ์กันทันทีเลยทีเดียว
เราพูดอ้ย่างเดียวไม่เห็นภาพถูกไหมคะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีท่านนั้น
ใช
โค้ชนิ้ง่จะเลือกเองหรือว่าจะให้ใครเลือกดีคะ
เอาเลยค่ะน้องพีชเต็มที่เลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
ใครก็ได้เลยใช่ไหมฮะ
อะไร
ค่ะน้อง
ใครก็ได้
ก็ได้เลย
พีทเดิน
เลย
ค่ะ
เลยค่ะเชิญเดินเลือกได้เลยค่ะ
ขอเป็นคุณพี่เสื้อแดงคนนี้ละกันค่ะ
เป็นผู้โชคดีนะคะ
อ่า
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
อืม
ไปเลยนะคะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทค่ะ
ชื่อคุณนัทนะคะ
คุณนัทนะครับคุณนัทโอเคเอ๊ะ
คุณนัทคุณนัท
คุณนัท
ค่ะ
น้องพีชทำไมถึงเลือกคุณนัท
ก็ดูแล้วนะคะพี่เขานั่งอยู่ตรงนี้ดูหน้าตาแบบไม่ค่อยสดใส
อ๋อ
แล้วก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดหลังได้ดูแลผิวนะคะกับโค้ชนิ้งแล้วเนี่ยพี่
ฮะ
อืม
เขาจะดู bright ขึ้นมาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
โอ
อ่
้อยากเห็นอยากเห็นเพราะ
ค่ะ
า
วันนี้โค้ชนิ้งของเราดูสิฮะผิวแบบออร่าออกเลยทีนี้
ใช
แน่นอน่ค่ะ
โค้ชนิ้งจะมีวิธียังไงที่ทำให้คุณนัทของเราเนี่ยมีออร่าออกมาได้เช่นเดียวกัน
นิ้งมีเครื่องมือพิเศษนะคะ
ค่ะ
นะฮะ
เป็นตัวนวัตกรรมตัวใหม่ที่เมื่อกี้คุณภากรที่โค้ชภากรถามถึงในเรื่องการต่อต้านความ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ชราระดับยีนค่ะ
อืมอืมอืมระดับยีนนะครับ
อ๋อ
แต่
ระดับยีน
นิ้งจะมีเครื่องมือเป็น face spa นะคะเอามาลองทำที่หน้าแล้วเราจะเห็นผลลัพธ์กันทันทีเลยค่ะว่าพอทำปุ๊บแล้วรู้สึกยังไง
อืม ครับครับ
งั้น
รู้สึกยังไงที่หน้า
ก่อนอื่นที่เราจะไปถึงนวัตกรรมตัวใหม่เนี่ยลองให้โค้ชนิ้งวิเคราะห์ถึงผิวของคุณนัทหน่อยสิคะว่าตอนนี้ผิวเป็นอย่างไรแล้วก็ควรต้องมีการแนะนำเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง
เออ ครับ
โอเคได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตนะคะถามก่อนเลยว่าคุณนัทรู้สึกว่าผิวของตัวเองค่ะเป็นคนผิวประเภทไหน
อืม
น่าจะเป็นผิวผสมอะค่ะเพราะว่าช่วงหน้าผากอะไรพวกนี้จะมันเยอะมาก
ผสมเหรอฮะเอ๊ะคำว่าผิวผสมนี่แปลว่าอะไรครับผม
ผิว นั่นนะคะเป็นคนที่ไม่รู้อยู่เรื่อยเลยนะคะ
ผสมขาวกับดำหรือเปล่าฮะ ผสมนี่ผสมยังไงฮะ
ก็เป็นผิวผสมจริงๆผิวมีอยู่ทั้งหมด3ประเภทค่ะผิวธรรมดานะคะผิวแห้ง
ครับครับ นะฮะ ผมรู้จักแห้งอย่างเดียว
เอาผิว <laughs> เลือกแห้งอย่างเดียวนะคะ
เลยไม่ทราบอย่างอื่นเลย
แล้วก็เป็นในเรื่องของผิวมันนะคะผิวมันก็จะแบ่งเป็นผิวมันแบบมันทางหน้ากับผิวผสมเนี่ยแหละค่ะ
อ่า ครับ
อื
ครับ
ถ้าผิวผสมจะมันช่วงตัวที
ม
ค่ะ
อื
T-zone นั่นเอง
มอืมฮึอืมฮึ
ค่ะไหนตัวทีตรงไหนพี่
นะคะ
ตัวทีตรงนี้เหรอฮะ
ตัว T อ่ะเส้นหน้าผากกับจมูกค่ะ
อ่าเก่งเข้าใจเร็วขึ้นอีกแล้วนะเนี่ย
เออ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
<laughs> ได้เลย เดี๋ยวยังไงนะคะ ให้คุณนัทเนี่ยไปเตรียมตัวก่อน แล้วเดี๋ยวพอกลับมานะคะนิกจะทำให้ดูเลยว่าจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้น
อ่าฮะ
อื
สดชื่นขึ้นนะคะ
อืม
ม
ค่ะ
ป้องกันปัญหาผิวต่างๆเนี่ยทำยังไงบ้างกับเฟสสปาค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้คุณนัทไปเตรียมตัวเลยนะคะ
อ่ะ โอเค
โอเค
เชิญครับคุณนัทครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลังจากที่ไปเตรียมตัวมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวโค้ชนิ้งเนี่ยจะสาธิตให้ดูเนอะการใช้เครื่องอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกคนนิ้งบอกว่าการที่ดูแลผิวเนี่ยทาครีมอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่พอใช่
ต้องมีการแบบผลักเข้าไป
อืม
อืม
ถึงลึกเข้าไปอีก
ถูกต้องคือจริงๆอย่างเงี้ยค่ะมลพิษมลภาวะก็เยอะเนอะไม่ว่าจะแสงแดดหรืออนุมูลอิสระนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ที่เข้ามาโจมตีเราอยู่ตลอดเวลา
อืม อนุมูลอิสระ
อืม
นั่นไม่รู้จักอีกแล้วใช่ไหมคะ
แต่เฉพาะผิวใช่ไหมผมรู้จักแต่เรื่องของภายในอนุมูลอิสระข้างในอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยค่ะ
เออแต่เรื่องผิว
โอเค
น่า
พื้นผิวก็มีเหมือนกันเหรอฮะ
เอาแบบสั้นๆนิดหนึ่ง
อนุมูลอิสระจริงๆแล้วก็เอาง่ายๆคือสนิมแก่ค่ะ
สนิมแก่
ค่ะ
สนิมแก่
สนิมแก่มีศัพท์อีกแล้วค่ะ
สนิมแก่
สนิมแก่
ค่ะสนิมเมื่อกี้เอียดใช่
โอ้
เข้ามาชน
ไหมคะ
เมื่อกี้เอียด
อะไรกับตัวเรา
ค่ะ
เออ
ตรงนั้นนะตรงนั้นก็เสื่อมตรงนั้นก็แก่
เหรอฮะ
อ
อ๋
ค่ะ
ืม
อ
ข้างนอกเราจะได้ยินเยอะๆเข้าไปในร่างกายแล้วทำให้เกิดโรคนั้นโรคนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึอือฮึ
ค่ะ
อันนี้คือเข้ามากระทบที่หน้าค่ะหน้าก็เกิดริ้วรอยเหมือนกัน
ค่ะ
อื
อ๋อโอเคเป็นตัว
นั่นเพราะฉะนั้นก็
ม
หนึ่งอืม
เป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
ค่ะ
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะเราจะมาดูการดูแลผิวโดยวิธีของโค้ชนิ้ง
ค่ะ
โอ
นะคะ
้